สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ จากช่องกะเพราหอม Asian Food Channel นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการทำอาหารให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นฝากท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน ช่วยกดติดตาม กด Subscribe และกดถูกใจ กดแชร์ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ รับชมคลิปกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดกุนเชียงนะฮะ ส่วนผสมนะครับมีดังนี้นะครับ ครับ มีข้าวหอมมะลินะครับที่เย็นแล้วนะครับ 250 กรัมนะครับ แล้วก็กุนเชียง 70 กรัมนะครับ ถึง 100 กรัมนะครับ ไข่ไก่2 ฟองนะฮะ กระเทียมสับนะครับ 15 กรัมนะครับ หอมใหญ่นะครับ 40 กรัม แครอทนะครับ แครอท 40 กรัมนะครับ แล้วก็หัวต้นหอมซอยนะฮะ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณ 11 กรัมได้ครับ ส่วนประกอบของเครื่องปรุงนะฮะ มีน้ำมันที่ใช้ผัดนะฮะ น้ำมันรำข้าวนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับ ซอสฝาเขียวนะฮะ น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยป่นนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ครับ มีตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำการผัดเลยนะครับ
ครับ
มีเท่านี้นะครับเครื่องปรุง
ตั้งไฟ ให้กระทะร้อนนะฮะ ใส่น้ำมันรำข้าวนะครับ ลงไปช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง รอน้ำมันเดือดนะฮะ เดือดพอร้อนๆเราเปิดไฟกลางตลอดเลยนะครับครับ เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมกับหัวหอมไว้ผัดนะครับ ใช้ไฟกลางครับ ใส่หัวหอมเลยไปเลยครับ ผัดให้พอสลดนะฮะ
ใช้ไฟกลางนะครับ จากนั้นก็ ใส่กุนเชียงที่หั่นเต๋าไว้นะฮะ ใส่ลงไปเลยนะครับ รอ สลดนิดนึงแล้วก็ใส่ลงไป ครับใส่กุนเชียงไปนะฮะ ครับผัดจนกว่าจะสุกนะครับ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุกนะฮะ ครับพอกุนเชียงเริ่มสุกนะฮะ ครับจากนั้นเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปนะฮะ ไข่ไก่2ใบนะครับลงไปยีเลยนะครับ ยีให้กระจายนะไฟกลางไปเรื่อยๆนะ ไฟไม่ต้องแรงมากไฟใช้ไฟกลางตอนนี้ ครับเรียบร้อยนะครับ พอยีพอเห็นไข่เริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่ พวกผักต่างๆลงไปพวกแครอทนะครับ ครับเก็บผลแครอทนะใส่ลงไปเลยนะครับ ผัดไปเรื่อยนะครับ รอผักสุกนะครับ ตะล่อมไปทั่วๆไม่อย่าให้มันเละมากนะผัก ครับ จากนั้นเราก็ปรุงรสเลยนะครับ อ๋อไม่ใช่ปรุงรสไปตอนหลังนะฮะเดี๋ยวเราใส่ข้าวสวยลงไปก่อน ใส่ข้าวสวยลงไป250 กรัมนะครับ ผสมเข้าไปนะครับคลุกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ครับพอผัดข้าวคลุกข้าวให้เข้ากันดีนะครับ คลุกไปเรื่อยๆจนกว่าจะตอนนี้เข้าผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวจะมาผสมใส่เครื่องปรุงกันนะครับ มีน้ำตาลทรายนะฮะครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียว ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะฮะครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยนะครับครึ่งช้อนชา ครับ แล้วก็ ผงปรุงรสนะครับหมูครึ่งช้อนชานะฮะ ครับตอนนี้ก็ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับเร่งไฟแรงนะฮะ พอผสมเข้ากันได้ดีนะฮะเร่งไฟตอนนี้เร่งไฟแรงแล้ว เราจะตามด้วยต้นหอมนะครับ ใส่ต้นหอมไปเลยครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราตักเสิร์ฟใส่จานเลยนะครับ น่ากินมากเลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในจานเลยนะครับ
ครับเรียบร้อยนะครับข้าว ผัดกุนเชียงนะครับสูตรนี้เป๊ะมากนะครับรับรองอร่อยนะครับไปทำให้เด็กทานได้นะครับ รับอร่อยมากเลยนะครับ ครับมีทั้งกุนเชียงมีไข่แล้วก็มีผักต่างๆนะฮะ ครับ confirm นะครับ อร่อยมากครับสูตรนี้ ครับ ฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ